ค่ะวันนี้พามารีวิวฟิล์มกรองแสง Solar Gard ในรถ EV คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว JAECOO นะ J5 คันนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นว่ารถคันนี้มี กระจก นะรอบคันแล้วก็มีซันรูฟด้วย สเปคสำหรับวันนี้ก็ตามที่ปกคลิปแนะนำไว้นะคะ ก็คือจะบานหน้าจะเป็น Black Phantom นะคะ รุ่น QSQ 20 ความเข้ม 50% นะ อันนี้เป็นสเปคฟิล์มที่ติดค่อนข้างแนะนำสำหรับการติดตั้งในบานหน้านะ เพราะมันมีความเคลียร์ชัดนะคะ แล้วก็กลางคืนก็ขับง่ายนะ ส่วนรอบๆคันทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นบานข้างคู่หน้าคู่หลังนะ นี่นะ มองกระจกมองข้างใสๆแบบนี้นะคะ จะเป็นรุ่น BPH 15 ความเข้ม 60% นะคะ แล้วก็ในส่วนของหลังคาจะเห็นว่าคันนี้หลังคาค่อนข้างใหญ่แบบนี้เลยนะ เต็มบานเลยนะคะ ก็แนะนำเป็น Two Wheel 05 ความเข้ม 80% คันนี้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการกันความร้อนได้ค่อนข้างดีมากนะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ Solar Gard เนี่ย นิยมติดในรถ EV กันมากนะคะทำไมนะ เพราะว่าการที่เราใช้ฟิล์มคุณภาพดีๆแบบนี้นะคะ ติดให้รถไฟฟ้าของเรานะ มันจะช่วยเพิ่มระยะทางให้รถเรามันไปได้ไกลขึ้นนะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยมันไม่ต้องไปจ่ายให้กับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เยอะนะคะ มันก็ใช้พลังสิ้นเปลืองในส่วนนั้นน้อยลง ระยะทางที่เราขับไปได้มันก็จะไกลขึ้น แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยในรถทั้งหมด เดี๋ยวตีจะพาไปดูนอกรถกันนะ ขอจอดรถแป๊บนึงนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ที่อนุญาตนะ ให้เราเอารถออกมารีวิวนะ ก็เพราะว่ามีรถจากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาติดตั้งและอนุญาตให้เรามารีวิวนะ มันเลยทำให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์การใช้ฟิล์ม Solar Gard ได้เห็นก่อนในอินเทอร์เน็ตนะคะ เห็นกันก่อนใน YouTube เงี้ย แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาเลือกใช้ฟิล์ม Solar Gard แล้วก็ติดตั้งกัน ก็อย่างจุดเด่นเลยของ Solar Gard อ่ะ จะเป็นเรื่องของความมืดนอกสว่างในนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นรถคันนี้สีอ่อน มันก็จะตัดกับตัว กระจกนะคะ ที่ตอนนี้เราติดฟิล์ม แล้วก็มีสีเข้มไปแล้วนะ นี่เอาลุคทั้งหมดนะคะ ยิ่งเวลามันกระทบแสงอ่ะ มันยิ่งทำให้ความเป็นส่วนตัวของเราอ่ะสูงขึ้นมากขึ้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ พาไปดูรอบๆคันพร้อมกันเลย ก็คันนี้นอกจากที่จะรับบริการติดตั้งฟิล์มกรองแสง Solar Gard กับเราแล้วอ่ะก็เลือกเคลือบเซรามิกนะคะ รอบคันเลยกับทางร้านด้วย ก็เป็นแพ็กเกจ The Triple นะ ค่ะ อันนี้ตีพามาดูนะ ถ้าเป็นฟิล์ม Solar Gard ของแท้นะคะ โดยเฉพาะรุ่น Black Phantom อ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะโลโก้ของฟิล์มนะ อยู่บนม้วนนะคะ มันอาจจะไม่ได้เห็นทุกบานนะ อย่างคันนี้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องผ่าฟิล์มมาเพื่อใช้ติดกับรถทั้งคันนะ มันก็จะโชว์อยู่ที่ฝั่งนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย นี่ นะคะ หลังรถก็จะมีนะคะอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะ แล้วก็ในส่วนของหลังคาที่บางคนลูกค้ากังวลนะคะ ว่ามันเป็นจุดที่รับแสงอาทิตย์มารับความร้อนมาเต็มๆนะ เวลาติดตั้ง Two Wheel ความเข้ม 80 Two Wheel 05 ไปแล้วอะข้างนอกเป็นยังไง อันนี้เพื่อนๆพอจะเห็นลายเมฆอยู่เนาะ เนี่ย แล้วก็พอจะเห็นหลังคาโกดังอยู่ข้างนอกนะคะ ก็ไม่ถึงกับว่าไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าถามว่ามันมืดกว่าเพื่อนไหม มันอาจจะมืดกว่าเพื่อนหน่อย เพราะมันเป็นความเข้ม 80 นะคะ ส่วนเพื่อนเขาฝั่งนู้นมันเป็น BPH 15 ความเข้ม 60 ค่าแสงส่องผ่านมันก็จะต่างกันนะ เนี่ยค่ะ ก็แนะนำนะคะ คนที่ยังลังเลก็สามารถแวะเข้ามาดูตัวอย่างฟิล์มกับทางร้านก่อนได้นะ เพราะเพื่อนๆหลายๆคนพอดูจากในเน็ตอะบางทีคิดไม่ออกนะคะ ว่าแบบฟิล์มมันของจริงมันจะเป็นยังไงไอ้ที่ว่าใส่เคี่ยหรือค่าแสงส่องผ่านเป็นประมาณไหนนึกไม่ออกนะคะ ก็ถ้าหากสนใจนะ ก็สามารถแวะเข้ามานะคะ ที่ร้าน GU Auto Detailing Studio ของเราได้นะคะ เหมือนเดิมนะ ทางร้านหน้าร้านไม่มี force sale นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆ อยากแวะเข้ามาดูก่อนได้นะ สนใจติดตั้งก็ค่อยนัดหมายกันมาอีกทีนะคะ หากเพื่อนๆสนใจงานบริการดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้ก็สามารถติดต่อทางร้านมาได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น LINE แอด Facebook Messenger หรือทางโทรศัพท์แล้วพบกันค่ะ